ซื้อผู้ใหญ่ใจบุญเพ่นสีเอาไว้ผ้าคนนะไว้กาบไหว้ไหว้อันนี้กะอันนี้กะพระคือการรูปคนเอิญพระในวัดในบ้านเนาะแบบพ่นซ้อนมาให้ีีนั่นแหละผู้ใหญ่พ่อหรือแม่ทีมโดยโตมาเล่นน้ำเฮาแบบพอคนหาบเฮาเรื่อยๆเ้ยผู้ใหญ่ใจบุญที่เพ่นซอยเฮาถ่าผู้ใหญ่ใจบุญบอหักเฮาเพ่นบอซอยเฮาเงินแต่ละบาทตัวจีนเนาะด้ยพ่คนอเห็นบี้น้องแม่อยากเห็นผู้ใหญ่ใจ ใจบุญทุกท่านที่แบบเห็ดเกิดในน้องเมยน้องเมยอยากกลาวโอ้แต่เจ้าเห็นนพ่นแบบมีพุ่นกระชิให้นะดยนะบาร์เทิ่เนตื่นตานบารเท สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอซที่หักเพลงเบื่อสุขสุขคนว่าเอซทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศกายิ้นดีตอนหับกับสู่สองสาวบุมาบ้านเราคือเก่าเดอ้อพี่น้องเดอ้อมาเนี้ยก็ถือว่าสำเร็จเสจสิน้นพี่น้องเลยการขึ้นเคลือนข้นซ่านของน้องเมีเนาะถือว่าจบลงด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า เป็นพิธีถึงสนะิมบอยไน่บโตเตกัอบอุ่นเนาะทางเพิินต๊แตงผ้าควานันหรือว่าจัดแจงทีว่าเตรียมขื้นเฮนะือนใหม่นะบบพี่น้องเลยขื่นเฮือนใหม่เลยแบบเพื่อเพนเห็ดงามเนาะทางบ้านสาบุ่นี่ก็ยังมีได้แบบหมากผ้าเงินหมากผ้าทองกล้วยเงินกล้วยทองแบบสีมีแต่ว่าเพิินเห็ดบริแบน,นี้เนาะแต่ละบ้านกระเตกต่างกันพี่น้องเลยทางสาบุ่นี่ก็ดีใจเนาะ ดีใจพุ่มใจที่สุดพี่น้องไอ้สะบุญน,นแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญในร้ายทานที่ว่าไหว้วางใจสะบุญเนานะจนตั้งแต่เริ่มมือลงเห็ดบริยุทธ์บริยนเลยตั้งแต่ว่าเริ่มมือเห็ดปุ๊บตั้งแต่ว่าตรงๆพี่น้องไอ้ตั้งแต่ที่ว่าเริ่มเข้ามาหาน้องแล้วตั้งแต่ก่อาหาหนปีใหม่จนมาหอดบัดน,นี้ยังว่าเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยเรื่อยจนแล้วจนทั่วเนาะทางสะบุญนี่ก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่ไหว้วางใจเบ้อ สุขสุขคนเนาะกับข้อกับขอบุญขอบคุณในหลายเด้อปุ้ใหญ่ใจบุญทุกทานเนาะที่ใบวางใจสะบุญคือผุเมฆโคมาลาแล้วก็พอบุญมาแล้วก็ทังพี่ปองแล้วก็ทังไอ้ายแล้วก็ทังเอ้ยน้อยไอ้งวนแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็มียายสาวแล้วก็ไอ้แสนแล้วก็ทั้งไอ้ใจดีเนาะ อยู่ฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศกับบ่ได้ออกสือเสียงเยียงน้ำที่ออกคาไฟเนาะก็มีแล้วก็มีพี่หรือว่าแม่พ่อน,นอะ หลายๆขู่หลายๆคนนอกาะคุณเมนูคำามอนนำเบิด์สุขุสุคนกับขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่ไว้วางใจสมบุญตั้งเต้เริ่มต้นเข้ามาสมบุญกับชิยยกเมื่อใส่เก้าเท่าใส่หัวเด้อที่ไว้เนื้อเสื้อใจเนาะสมบุญกับขอบุญขอบคุณขอบุญขอบคุณแล้วขอบุญขอบคุณอีกพอว่าทางสมบุญบริบซราพระบาทคุณทางผู้รักผู้ใหญ่ที่มอบงานให้สมบุญทีต่อ ไม่ต่อมือให้สบุญจนมาหอดจุดนี่กัย้อนผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆคนมอบเวียกมอบงานให้เลยไหวเนื้อเสื้อใจถ่าวโบไหวเนื้อเสื้อใจเพื่อนซานกับโบสาเร็จถึงขัดนี่เนาะขอบุญขอบคุณในลายเด้อทั้งทีสรุญอย่โบเมนลูกโบเมนลานทางผู้ใหญ่ยังฝากเงินฝากคำม,มา ให้เป็นสะพานบุญใไห่ไหวเนื้อเสื้อใจสะบุญสะบุญดีใจลายเนาะ,ะขอให้ป็นญงทุกทานให้บุญค่ำน้ำสู่บุญค่ำน้ำทรงให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นส,สุกซุกกายสบายใจมีต่ความสุขควมเจริญเด้อเนาะสาธุส <inda cheers. S 2> ิบลืม <ruh> บุญลืมพุ่นผู้ใหญ่จะบุญทุกทานเนาะที่วายมาอยู่เคียงข้างของสะบุญ แล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนเด้อที่ใหก้กำลังใจมาโดยตลอดถ้าบอมีผู้ใไญ่จะบ,บุญแล้วก็ FC ฟซสาบุญกับบอม,มาหอดจุดนี่เนาะสาุุญดีใจลายพี่น้องเอยถือว่างานนี่ก็สำเร็จลงด้วยดีเนาะหรือว่าต่อไปพี่น้องเอยถ้าว่า น้องเพลนสิพัฒนาตัวเองซําใดยสมุญกับสิพญญามเขามาหาน้องเพนนเลนเรื่อยๆว่าทางน้องเพลน,นสิพัฒนาตัวเองไปหอดคันไรห,หรือว่าน้องสิปลูกพักปลูกมีไห้กินบ่หรือว่าสิไววคำไวคขายบ่นี่กะแล้วแต่น้องเนาะเพราะว่าถ้าผู้รักผู้ใหญ่เพลนเห็ดห้แล้วถ้าห้าอยากได้เ้าก็เห็ดเอาพี่น้องเ้ยสมุนว่าอะไรเือเนาะอ่ะจังไดก้กะสมุญก็สิเข้าไปหาทาังน้องนองเพลน บอกว่าทางเพื่อนจัดแจงหรือว่าเก็บกวาดเรือนซันสำเร็จเสร็จสิ้นเบิร์ตเลบ๊อพี่น้องเลยโอ้เดี๋ยวสิไปบอกทางน้องเพื่อนสะก้อนน้องมื่อนี่เฮากาัตะเวนคำแล้วแหละพี่น้องเลยงั้นจังใดกติดตามไปเบื้องน้ำการหูเขาไปหาทางน้องเพื่อนสะก้อนแบบนี้นะคือว่าเดี๋ยวสิเลาะเบื้องคว่งเรียบร้อยสะก้อนเฮาก็ได้ยีทางบาร์ีก็ได้เฮ็ดพี่สังเด้์บารสีเอ้ยโดยสบายดี แท้เอาคลิปลงมันซ่าจะโดนไม่เป็นหยังมื้อนี้น่ะทางอันนี้เพิ่นก็ว่าเป็นหยังเด้เพิ่นว่าบ่มีสัญญาณมื้อนี้แม่นสัญญาณเคยว่าสัญญาณไฟช็อตบ่บ่ยันลบ่ัลูกสาวดสดีล่ะมื้อนี้บ่มีสัญญาณมื้อนี้นะดยเป็นจังไดความเรียบร้อยเก็บกวดเบิดบ่เฮือนซานหือ โดยได้เป็นศาสตร์เป็นยังกะศาสตร์เม่บุญเอาใหาก้กะพูนแหละปูเม่บุญเอามาให้ซองพื้นเนาะใม้บุญก็ได้ปุเดเอยังบัวท่านะน,นได้ดอันนั่นอยู่ขวดเบียร์เพินะ่นไอมีทางอันนั่นเพิ่นเนาะก็เลยว่าแล้วจังเก็บแล้วเจ้าถามนะเบ้าเจ้าเด้อเพินะ่นเอาห้านไดเขาต้องไปทรงขวดเพิ่นได้พี่มาเบิ่งดูความเรียบร้อยอยู่ไซพี่ทางเม่เฒ่าพี่ อันนี้นะพวกมันบเปียยงพากันจูดด้วยเด้อจูดโลนี่สี่ท้งไม่เ่ากันด้วยสบายดีอุ้นนั่งก่ะปุ้นโอนโแตมันออกไงมันอากาศฮอนเนาะโดยกแบบนี้แหละอากาศฮอนเหตุจังไดมันฮอนมันเอ้า มีบล็อกไฟจูด้วแล้วหาพวมมันฝนตกใส่จูดบล็ใหม่ได้ลูกจูดไฟถือถือเกิบเนี่ยอันยังตีนเด้ะวามเียบรยเดี๋ยวมือใดน่จังสีจูดแล้วพวมมันนี่แบบมันเปียกยันฝนตกมาบล็อกแรงมันสีบ่แห้งอันนี้เม่ แล้วเจ้าเห็ดแนวปลูกใส่เด้อันนี้คุอันนี้ลปลูกได้ได้นี่สำเร็จเลยพี่น้องเลยอ่าจังได้กะเบิ่งมาเบิ่งพี่ดูป่ะน,นี่ยางอะพี่ด้อ่าเห็นบ่อเป็นอันนี้เก็บให้มันเป็นคั้วมัระเบียบเอ้ามันยังอันนี้ออแอลองลองมุมนู้นห่า,หาโอ้ฝนตกแห้งไม่ได้รูปลงแล้วมาหาตามน้องนี่อืมโอเค สายนนะ้ำเวลาเ้ายาใส่ห้ากระก้อย่าให้มันตากแดดเดอ้อค่ะมันตากแดดนี่มันสีนั้นไว้าหาเนว่ยวันมาปกด้วยละเด้อเจ้าบบได้เอาเมื่อว้อเฮือนโบตวที่ว่ามันเป็นง่วงนี่บอกมันไปไหวมันไปใส่เนาะเจ้าคิดเบ่งกบคักเด้อแหละเฮาเอมากกวบสิแล้วเจ้าหา หาแนวมาโปกไว้มันตากแดดแล้วมันสีกรอบมันสีหักเด้อหรือว่าหาผ้ามาโปกไว้ก่อนก็ได้เดียวมันยังมันสีมาตกลงคุมมันนี่มันสีตันสายฟื้นสายไฟดึงขึ้นอย่าให้มันเปียกน้าบนปลักไฟนี่หาเนี่ยมามัดเด้อมัดหมัดอันนี้ไว้ก่อนบ่ให้มันตีงหาแนวมามัดนี่บ่ให้มันตีงมันคลอคอกแขกอันนี้นะแล้วก็ถอดออกแบบ ถอดออกก็ได้บริจากถอดก็เข้าม้วนม้วนสายยางมาไว้นี่ละะเลยก่ะข้าหาเนี้ยปกมันจังบกกกอบอืมโอ้าใส่เบิ่งดูขึ้นเบิ่งควงเรียบร้อยดูอืมอืมอืมาพี่ข้ามาเบิ่งควงเรียบร้อยก่อนมีอันนี้3ามืมอร์วนะมีตู้เพิ่นเพิ่นจังสีกรดสีเกยมเนาะอาเดะยี่เหลวพป่น้องลย เพนไฟยังบ่ท่านได้ไม่ต่อเนาะเพลินยังบ่ท่านยังประตอคันอยากให้มันแจ้งก็ไม่แต่เอาดอกไฟนั่นออกนอกเพราะว่เาเฮาเฮาลอกทั้งนี้แล้วก็เฮาลอกทั้งนี้แล้วแล้วก็เฮามันจางฮุ่งเนาะไฟสื่อดอกหนึ่งมาใส่ก้อน,อนอไว้น่องไงห้องงามห้องใน กระเป๋าข่าวสารนี่มัดเด้อหาเนี่ยมาห้องเด้อไว้ซี่บ่ได้ได้ลูกเอ้ยไว้ซี่บ่ได้ได้เนี่ฮะต้องหาเนี่ยมันซื่อบ่ไหวกระเป๋าเข่าบ่ให้ไหวเชิงหน้าต่างผลมันสาดเข่าแล้วมันสิเฮ็ดให้เข่าเปียกนะหาแนวห้องเด้อไปอะไรกันสำเร็จลงพี่น้องเไยเนาะ คืนเพื่อนึ้นซานนี่พระเบิ่งมาเบิ่งความเรียบร้อยอีกกอนน<ค><ณ>อนเอาเนาะ<ค><ณ>อาซิมีภายในยมานอนน้ำเจ้ามาแรงนี่อนอนนอนน้ำบอ่อพีเดอร์ปูป่นห้องนอนน้ำกัน เจ้าได้เอาเครื oh, ่องเอาของมาอยู่บ่ไหมเนี่ว่าสีก้าวไปเอาเมื่อเจอเมื่อเอาเด้อมานอนอยู่พี่ได้บ้านนี่เป็นเพื่อนเป็นซานเฮาแหละนางรุ่งก้อนเดียวเมียบุญเซียนอืมอืมอืจะได้ดีกะเมียบุญสีก้าวเลียวเจ้าสีอยู่ได้บ่บ้านโดยนางเมียอยู่ได้อยู่ได้โดยจะอดทนนะลูกเด้อโดยตัวเองปิติเพิงของตัวเองเอาต้องรู้จักเข็นเข็งรู้จักทำมาหากิน เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองในลูกเด้อเพราะคือแม่บุญบอกมาไหยเนาะทังคุณไง่นเห็นให้าแล้วคือแม่บุญกาถ่าเฮือนแล้วหรือว่าทั้งสร้างเพ่นมาต่อฟื้นต่อไฟห้แม่บุญบางทีแม่บุญกะอาจสิบได้มากขรมือแต่ว่าส่วงเจ้าสิบปูพระปู่มีหรือว่าเจ้าสิเหตุ์ยังเจ้าบ่จักความเหตุความยังให้เจ้าโทรหาเมย์เด้อให้ถามเมย์บ่กเรียนว่าบ่จักความเหตุค้อมหาเลยเ้าเหตุบเป็น หานถามโดยบุญจูจักก็ให้ถามถึงจิถามทาบุญด้วยว่าถามคนอื่นก็ได้เลยใดที่น้องมีเหตุบ่ใดน้องมีกสิพญญามเหตุดยโดยตัวใดเ้าเหตุได้รัากระเหตุกระดดเด้อบอให้ฟื้นตัวเองตัวเองเป็นของใครเป็นโตของตัวเองเจ้าอยู่เพื่อนหลังนี่เป็นเพื่อนของเจ้าแล้วโดยแล้วก็บอมีภัยซิมานว่าตรงๆเนาะพี่น้องน้องนอเป็นเป็นอิสระก็เมนนะ ว่าเฮาเป็นตัวของเฮาเองแล้วเฮาบ่าได้อยู่แบบอันั่นของไพ่บรนี้รณ์ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าแล้วอีกมื้อมือใดมื้อนึงเมื้บุญสีเฮ็ดนางเศษนางซื้อให้พป็นทีเรียบร้อยเนาะล่ะเนาะด้วยเนื้อ<ด>บุญมือม้อในกระเพากันก่อนสิอยู่สินอนกระเบิ่งคว่ำเรียบร้อยปิดพื้นปิดเอ้ยปิดกระต่างประตูเน,น่นล่ะเด้เหรอาจังไรน้องนี่นนสีเงียงสีเบ้าอีบ่ลูกละ่ะเงีย่างด้ายน้องนี่กะ น้องเมย์สิเว้าว่าถ้าน้องมีบ่บ่เห็นแม่บุญเด้อว่ามื้อนั้นโดยน้องเมย์กะสิบ่มาฮอดจนนี้โดยบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญรือแม่บุญน้องเมย์กะสิเก็บกระป๋องตลอดโดยโดยถ้าถ้าผู้ใหญ่ใจบุญหรือแม่บุญแบบวยน้องเมย์ขึ้นมาฮอดจนี น้องมีก็เปลี่ยนมาลายโดยน้องมีก็เริ่มเป็นเริ่มดีขึ้นโดยดีขึ้นลายน้แต่พอไปบุญในเมื่อนั้นโดยน้องมีก็คือสิ่งที่เก็บกระปองอยู่ประมาณนี้จริงโดยน้องมีก็สิเป็นคนที่แบบโอ้ยไปโดยแต่บพาสิไปอยู่จุดใดเเก็บกระโปงกระปองอยู่หันแล่ที่แต่พอไปบุญเนาะ จะมาจะหนีน้องเมียดีใจลายโดยจะนีภูรักย์ผู้ใหญ่มองเห็นโดยเว้าวต่อลูกหล่ะอยากเว้าวายังเว้าโลดโดยไม่มียัยงคิดอยู่ในใจอยากเว้าวแล้วก็เว้าวสิ่งที่มันดีแล้วว่าวออกมาโดยอันนี้กับน้องมีกะสีมาอ่านซื้อผู้ใหญ่ใจบุญโดยน้องมีกะ,าาจ,ดกะจด โดยจดและกรจําจําไว้จดจําก็ยังบ่ทอจดโดยเพิ่นไว้โดยบุญทุกทานที่ช่วยเฮานะลูกเนาะโดยถ้าบ่มีคุณยาจบุญเจ้าก็บ่มาฮอดมื้อนี้เวลาโดยี้ที่เจ้ารู้จักจดรู้จักจํโดยือวัดคือบ่ว่าเพิ่นสิเพิ่นจดเพิ่น่จดือไ้โดยเรามาอ่านบุญฟ้ามีก่อนญาตเด้อโดย เลยฮะดีแล้วลองลองเล่าบุญโนะดูโดยน้องเมกะขอขอบคุณแม่บุญพ่อแม่น้อยและพองวนแม่คูมาลาและพอบุญมาพระอาจารย์คุณยายหนูคำสอนคุณยายปองแม่พลคุณยายสาวพ่อแซนคุณใหญ่ ใจบุญผ yeah, mm ู้ใหญ่และผู้บ่อออกสื่อเสียงน้องมีผู้ใหญ่ใจบุญบนบ่ได้ออกสื่อเสียงโดยทางน้องเพิ่นจดไว้เบิดเลยพี่น้องโดยอ้พี่น้องเพิ่นจดไว้พห่นน่ะนะคนเริ่มแรกคือแม่บุญโดยแล้วก็มีพ่อใจดีนีกาเนาะแล้วก็นีน้อยพอง้วนี่น้องจดแล้วเม่ตู้คูมาลาพ่อตู้บุญมา ขอบคุณพระอาจารย์คุณยายหนูคำสอนคุณยายปองเมพรคุณยายสาวพ่อแสนคุณยายใจบุญที่ได้ออกซีเสียงเลี้ยงน้ำกับมีเพื่อนเนาะขอขอบคุณทุกคูทุกคนด้วยทานที่เพิ่นซอยเ่าในลูกหลานเนาะโดยน้องมีกับคอกับพระคุณโดยน้องเมียกัขคอขอบคุณขอบคุณคุณยายใจบุญเมื่อถูกทานและแม่บุญ กระคอให้ผู้ใหญ่ใจบุญและแม่บุญอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีกระคอให้ผู้ใหญ่ใจบุญนัอยุ่หมั่นคอยืนตลอดไปเดี๋ยวสาธุโดยดีแล้วแหละจดไหวอีละติดเสกขาวฟ้าไว้แห่งดีเนาะหนึ่งเมษีพีมอนมอนเลยมอนไหวเลยไม่มอนเล่นเยถามว่าลูกเออเอาไม่อยู่บ่อนัน พระก็ไดม่หิ้มพระเลยเลยอสื่อผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนีเอาไว้พระเพื่อนะไว้กะไว้ไหวอันนี้กะอันนี้กะพระคือกันลูกกันเอิญพระในวัดในบ้านเนาะโดยที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจบุญที่คิดใจที่กระเสริฐไร้รักไร้ฝ่ายเงินทำหายากเพื่อนก็ย้อนซอยฮาเลอร์ผู้จัดถนอมนั่งคิดนั่งใจผู้ใหญ่เพื่อนถามมือแดงเฮ้า ลื้อลากรึแบบลืมบุนคุ้คุ้นรักคุณใหญ่เมื่อนั้นเขาสิบวันจะเลิ้งโดยน้องโดยน้องเมย์กับเด็กน้อยซานน้องเมย์บัวเคยลืมตัวโดยน้องเห็นอดได้แบบแบบน้องเมย์เอ่ยถึงคุณใหญ่ใจบุญน้องเมย์กับแบบมันอันนั้นนะเป็นน้องืินตันโดยมันเป็นยังไงน้ำตาจะออกโดย มันจะออกให้มันห่อแล้วไวสีหามได้เนาะแบบมันสั่นนะแบบว่าเออซึ่งซึ่งคือไงใจบุญอะไรแบบทำทีเขาเพราะเปนลูกเพราะเปนลานมาลูกละเพิ่นกย่างเฮ็ดเลื่อนให้ได้แต่พิญญาพี่พี่น้องพ่อแม้าเขาคนยัญช์เทศไทยก็ได้เนาะเอ้อด้วยใจบุญก็ดีใจนั่นเลยแหละเด้อเอเนี่ยบุกินย่างปล่อยออกมาโลดมันจสิได้สบายใจเนาะ กันน้ำตาอันนี้คือน้ำตาความดีใจพี่น้องเลยเอ่ยแบบเอ่ยแม่น้อยพองานคุณยายเป่าแบบต้องมีน้ำตาอ้อมีแบบ,บ <c oughs> มีแบบข่าวเปิดนบาะแสข่าวเปิดเหตุในเฮ้าส์เรื่อยๆเจ้ ต,ตนะนนื่นตะันทานกุหลาบยังย่วยง่ะโบกินางกี่ไรง่ายที่หายเนี่เป็นยังคือว่าอยากหายดีใจดูไอ้แบบมันมันแบบมันซื่นนะ มันมันแบบตึกขึ้นมาแบบนี้บันลังว่เอ้ยคุณยายใจบุญแล้วมันมันแบบตึกขึ้นมาเลยตลยขนาดที่แบบลูกแบบลูกเมย์แบบได้ยินเสียงแบบแม่หน่อยบ่คุณยายปองบ่น้องเมย์น้ำตาออกแบบเพลินซ้อนมาให้ดีนั่นแหละพี่นายพ่อหรือแม่ที่โดนโรมาเล่นน้ำเฮ้าแบบเพลินหักเฮ้าเด้อลยๆคุณยายใจบุญที่เพิ่นซอยเฮา ค่ะผู้ใหญ่ใจบุญบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่ซอยเฮาเงินแต่ละบาทมันหายากบ่รู้เด้อเลยนะจังได๋กะมีแต่เจ้าตั้งงกตั้งใจยให้กให้ันเพิ่นแบบให้แบบนนได้แบบนนเจ็บดวงตา น้องแม่เลยนงแม่คิดฮอดเพิ่นแด้นฮอดใหญ่เจ้าอยากเห็นบ่สิเห็นผู้ใหญ่ใบุญทุกานเด้อลูกยนงมอยากเห็นหาไเห็นแม่น้อยเนาะตัวจริงเนาะโ่ได้เห็นใหญ่นงมอยากเห็นผู้ใหญ่ใจใจบุญทุกฐานที่แบบเฮ็ดเอื้อนี่นงม่น้เมีอยากกราบโอถ้าเจ้าเห็นเพิ่นี่ยมุนก็สิให้นํา บุญให้ก่อนย็บุญหายนะพาหานะเยไหมหายนะด้ยนะาเทนพตื่นตันบาเทดยพาไม่บุญหายม่บุญหานะบุญหายพวกดีใจพวกานะอยากเห็นู้ใหญ่เจบุญทุกท่าน ขณะโดยขณะน้องเมย์ได้ยินเสียงเพลินน้องเมย์ยังน้ำตาออกถ้าว่าเห็นผู้ใหญ่เจ็บปพดคนสิกาบคนสิกาบโอ้ยน้อยอยากห้มาดิเนาะมาเด้อมาหาน้องเมย์เนี่ยเด้อปู๋ยใหญ่เจบุญที่สั่งเฮือนสั่งซานให้เนาะสื่อ ແນ່ເດນ້ຳຕາຍ້ອຍຄນ້ຕາຍ້ອກທັງນອງມາຍູປມືກ້ອງທານນກາ້ອຍກາງນີຈແບ ตั้งมกตั้งใจแบบนี้เพิ่นต่อไม้ต่มอมย์เฮาเด้อผคุณยายจะบุญเฮ็ดข้อมฝันให้แล้วเฮากับพยายามสร้างความฝันนี่ความฝันก็เป็นจริงแล้วเฮือนมีแต่เฮาสร้างตัวที่ว่าความฝันของเฮาที่เฮาจะปลูกผักปลูกมี่าซั่นซะ่เเาหลือน,นะแม่นส่วนที่ยังเหลือแหละเฮาต่อเติมเองผ้าบโบหิตผ้ากันเฮ็ดผ้ากันหาเด้อมายเรื่มมเรอเดี๋ยวสีจับกงให้ทั้งน้องเพิ่นมานาั่งน้ำกันก่อนมา สบายดีก icism, ด้อ็มาเทแล้วว่าล่ะก็ดยสบายดีเลยทางน้องไม้นางรอลูกนางเขาเชียนตั้งตาเลยตั้งนะสความตื่นแต่ผมนิดหน่อยเขาเห็นแล้วแบบภูมิใจฮะประเดี๋ยวเนอะด้วยน้องเมย์อะคิดสว่าแบบเพิ่นเป็นโผล่เป็นเมย์น้องเมย์น้องมีหักสัมโผล่สัมเมย์มื่อใดนึงแาวามีบุญวาสนา กศิลป์พอ่อกันอีกอีฬาดีเนะาะตามผูใหญเ่เจ็บบุญเองหากะเห็นแต่แม,ม่น้อยพี่น้องเองสะพอมวนเนาะท่านอีผู้ดนผู้ใหญ่เจ็บบุญบท่าบ่าน้องไม่มีบุญวาสนาคือสิลป์พ่ออีกหล,ลายท่านเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เจ็บบุญแต่ละท่านเคิอแต่เห็นเลืเ่อนเห็นซ่านให้น้องเยอะสามเลตเหต็นให้แล้วก็หักประเพทกันเดอม์ไมเดอรนักซอยกันหาบหยามซอยกันดึงแล้วมันจะสิไปหลอดหนอดฟังเนาะ ฮ่าบาเทเจ้าก็คือมาคำแท้มาเนาะทางบาเทเพิ่นนี้ดูสบายด้วยข้าวมาทางนั่นน้อยโอ้ดูดูจาไดนกันทางเนยบุกาะได้ยินทางน้องเมย์บอกไวนี่เ้าก็ดีใจเ้าก็ได้ทั้งน้ำหูตั้งน้ำตาเราเป็นยังอีหลายเนาะหักกันกับนอกเนี่ยเบอร์กันแน่ยกันบอกว่าใส่ฟังเด้อ คุยายบุญพิ่นหักเท้าเพิ่นจักรซอยเท้านี่แต่ห้ามบราณบาทพัดสีเอามันทั้ความสะอาดเรือนซานยิ้หายแล้วเลยพัดกวดเอาปวดแดดมันหกมันกำมันดำพัดเอาลางเอาเออเลยพัดลมกับพ่งแี้ผู้เพิ่งซื้อมาหายซองโตซาบโตนี้แต่เพิ่งซื้อมาหายเดี๋ยวจังใดกันเดี๋ยวเมื่ออื่นแม่บุญสีมาใหม่แล้วหูกเด้อเลยแม่นี้แม่บุญสีก้าวกอนี่แต่หายเล้อ chào trả lời là, lên là nghề của anh non lắm Phần đó mà đáng đó là phần nào tổn thất Đấy là bốn chữ chữ lệ, mà bốn chữ mắt tít cà lô hảy vậy Há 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 Đúng thái gì đó Đấy là bốn chữ lệ, mà bốn chữ Đấy tổn thất chữ chữ cà lô mắt tít hảy lợi Được à, rồi Chạy đại gia, xin khổ tổ cáp các bạn một chút nhé Dì cháy năm non Đúng à, Để cháy đáy Mai cháu hứng? นำมซึมแหละ้วฮักเอ้ยจักบาดด้วยใช่ปะฮักกันม่บ่ฮักกันแพ่งแรนเด้อมีพี่น้องสองคนเออวก็น้ำตายน่อนแรงนั้นกันเลยพอให้เจ้าพี่น้องหน่อยบัลายตายบัวเวิร์ดมีกันอยู่แคสองคนอันนี้แม่บุญกสาวาเนาะขนาดพ่อแม่เขาเบ่งออกมาเพิ่นก็ยังบม่ได้เห็นห้องเด้อลูกเด้อ เม่บุญเย็นภาพแบบนี้แม่บุญก็พุ่มใจแล้วแหละล่ะเองด้วยอาสัตเมกับมาถึงเนอะด้วยแม่์ด้วยใจได้แม่์ด้วยเดินทางปลอดภัยโอเคเนาะพผมไปพี่น้องเลยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วขื่นเขือนขื่นซานลานแป้นพี่น้องเลยเนาะอาจารย์นาหรับคลิปนี้สมบุญกะซิโกัวอําลาพาจากพี่จากน้องไปลสะกอนพอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะแตเป็นคอยขำองแรงเขาก็ได้ไปล่าทั้งเมยตู้กอน คุณคุณในลายวั i, ื่สุข,ขสุขคนผู้ทางพ่อโชคใก็ได้เลยโดยสบายดีสิกับเด้อแม่ตู้เอ้ยบบน,นี้ดโดยอาจังไดกาเบิ่งกันฮะเละสามาัญวิทย์ขลับเนาะยูมลูกเบิร์นไปก่อนเมื่ออื่นเท่ากันยังสิมาใหม่อีกอยู่โดยพี่แอเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปเนาะไพดอกมันยังมีไฟมีไฟอยู่แล้วเนาะอาชันฮ่าสิกับกันเด้อโดยสบายดี ๊ะเมื่อบัดน,นี้เนาะ,ะไปแล้วผมเมยพี่น้องเอนะ้ยเนาะซอยกดไลค์กดแชร์ให้ในเดอ้อพอกัดในคลิปหน้าขอกาวคำว่าสบายดี